สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะวันนี้ จะแวะนำสมการเก่าเล่าใหม่มาฝากนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนี่ดิฉันต้องบอกจริงๆเลยนะ ว่าเราลงสมการไปไม่เยอะนะคะ ที่ลงไปนะมีสมการเข้าก็คือวิ่งบน หลักร้อยบน และหลักสิบบน หลักหน่วยบนเราไม่ได้ลงแผนกล่าง แผนกด้านล่างเราก็ไม่ได้ลงเลย งวดก่อนนี้ลงคลิปน้อยมากนะ แต่บังเอิญว่าสูตรสมการเดินนะคะ เรามาดูแนวทางในการวิเคราะห์วิ่งบนเก่าก่อน เก่าวันนี้ถือว่าเป็นเก่าของเก่า ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราลงไปตั้งแต่งวดที่ 1 กันยายน 68 ใช้มา 3 งวดนะคะ ก็งวดนี้ก็จะเดินต่อ 1 ตุลาคม 68 จะเป็นอย่างไรมารับชมกัน วิ่งบนนะ อดีตเราย้อนไปตั้งแต่งวดที่ออก 392 และ 06 ดังนี้นะ แต่ว่านะคะ งวดที่ผ่านมานั้นนะผลรางวัลเขาออกเลขหามนะเพื่อนๆ ออก 646 แล้วก็ 58 ค่ะ ออก 646 และ 58 สูตรนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ของงวดที่แล้วเราได้เลข 6 ใช่ไหม 6 มาที่ตำแหน่งหลักร้อยบน แล้วก็หลักหน่วยบน 1 ตุลาคมเราใช้สูตรนี้ใช้หลักร้อย 1 ครั้ง บวกหลัก 10 บน 1 ครั้ง บวกหลัก 10 ล่าง 3 ครั้ง บวกหลักหน่วยล่างบวก 8 คงที่ ดังนั้นเราดึงมา 6 บวก 4 บวก 3 5 15 และบวก 8 อย่าลืมบวก 8 คงที่ด้วยนะคะ 6 บวก 4 ได้ 10 10 บวก 5 เป็น 15 15 บวก 8 ได้ 23 23 บวก 8 ได้ 31 31 ก็ได้ผลลัพธ์คือเลข 1 อันนี้คือผลลัพธ์ของวิ่งบนเก่าเล่าใหม่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 เราไปดูสูตรที่ 2 ที่เดินนะสำหรับงวดที่แล้ว นั่นก็คือสูตรหลักร้อยบนปักหลักร้อยบนเก่า หลักร้อยบนเก่าเนี้ยใช้มาแล้ว 3 งวดเช่นกัน ตั้งแต่งวด 1 กันยานะ งวดที่แล้วเนี่ยออก 636 และ 58 เราคำนวณได้ 346 เลข 6 มาที่ตำแหน่งหลักร้อยบนนะ เพราะว่าเป็นหลักร้อยก็ดูเฉพาะหลักร้อยนะคะ โดยสูตรความจริงแล้วเนี่ย 1 กันยาเนี่ยเราคำนวณไปตั้งแต่งวดที่ออก 392 และ 06 สถิติก็เป็นดังนี้จะมี 1 ตัวมาหลักร้อยบนนะ งวดต่อไป 1 ตุลาคม เรายังคงใช้สูตรคิดคำนวณเหมือนเดิม หลักร้อยบน 1 ครั้ง บวกหลัก 10 บน 2 ครั้ง บวก 4 บวก 4 นะคะเท่ากับไม่มีตัวแปรคงในการบวกคงที่นะ เท่ากับ x บวก1บวก2 6บวก4บวก4ได้ 14 ใส่ 4 4บวก1ได้ 5 5บวก2ได้ 7 นะคะ อันนี้คือผลลัพธ์ของหลักร้อยบนเก่าเล่าใหม่มา ทีนี้เรามาดูแนวทางในการพิจารณาหลัก 10 บนเก่า ดิฉันน่าเสียดายนะงวดก่อนไม่ได้ลงหลักหน่วยบนเลยนะคะ คือไม่มีกระจิตกระใจลงว่างั้นเถอะ งวดนี้เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ไม่เข็ดนะคะ หลัก 10 บน 2 ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวก 4 คงที่เท่ากับ x บวก3บวก1นะสมการนี้หลัก 10 บนเก่าเหมือนเดิมนะ ใช้จริงตั้งแต่ 1 กันยามา 16 กันยา แล้วก็งวดถัดไปก็คือ 1 ตุลาจะมี 1 ตัวมาตำแหน่งหลัก 10 บน เราใช้หลัก 10 บน 2 ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวก 4 คงที่เท่ากับ x บวก3บวก1นะคะงวดที่แล้วเนี่ยออกเลขหาม 6 4 6 และ 58 เราคำนวณได้ 0 3 4 4 มาที่หลัก 10 บนมา ดู 1 ตุลาคม หลัก 10 บน 2 ครั้ง 4 บวก 4 บวกหลักหน่วยบนเลข 6 4 บวก 4 บวก 6 ก็เป็น 14 4 บวก 4 ได้ 8 8 บวก 6 เป็น 14 อย่าลืมบวก 4 คงที่ก่อน14 บวก 4 เป็น 18 ใส่ 8 8 บวก 3 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 1 ได้ 2 อันนี้คือผลลัพธ์ของหลัก 10 บนนะ10 บนเก่าเล่าใหม่รัฐบาลไทย 1 ตุลาคม 68 สำหรับหลักน้อยหลักหน่วยบน หลัก 10 ล่างหลักหน่วยล่าง หรือสมการอื่นใด เดี๋ยวดิฉันจะพิจารณาแล้วก็นำมาฝากกับเพื่อนๆที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์เช่นกันนะคะ คลิปนี้นะเราก็นำสูตรเก่ามาฝากก่อนนะหวังว่า คงจะ ถูกใจใครหลายคนนะ ดูเฉยๆนะอย่าไปคิดมากนะคะ ดูไปพอขำๆคุณไม่ต้องไป ตามอะไรมากมายหรอกมีวิจารณญาณที่ดีเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากที่มารับชมรับฟัง ขอบพระคุณ อีกครั้งนะ เดี๋ยวจะมาปรับสมการอื่นที่ไม่ได้ลงในงวดที่แล้วให้นะคะ ขอบคุณค่ะ